สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะครับที่ติดตามร้านทรัพย์ โสภณเจริญยนต์นะครับ วันนี้นะครับมีสินค้าดีๆนำเสนอนะครับสำหรับสายยันม่านะครับที่ชอบรุ่น วาย เอ็ม นะครับ วันนี้นะครับผมมีเจ้ายันม่านะครับ ที เอฟ หนึ่งศูนย์ห้า วาย เอ็ม นะครับสภาพน้องๆป้ายแดงนะครับ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แท้ผมการันตีนะครับไม่มีรอยถอดรอยซ่อมนะครับท่านใดสนใจรุ่นนี้เอาไปสูบน้ำนะครับเอาไปขึ้นรถไถนานะครับแรงประหยัดแล้วก็นิยมนะครับตัวนี้เป็น Limited Edition นะครับเป็นรุ่นหม้อกรองทองนะครับหม้อกรองอากาศสีทองนะครับตะแกรงสีทองนะครับมือหมุนสีทองนะครับตัวนี้เป็นอ่าพูดง่ายเลยรุ่นนิยมนะครับผมอ่ากำลังอาจจะไม่สูงมากนะครับแต่ใช้งานได้ดีนะครับสูบน้ำไถนาได้สบายๆนะครับ กำลังอาจจะอยู่ที่สิบแรงครึ่งนะครับบ้านผมก็ใช้ตัวสิบแรงครึ่งนี้ประหยัดน้ำมันนะครับ ราคานะครับเดี๋ยวบอกไว้ก่อนนะครับ ราคานะครับอยู่ที่ สองหมื่นหกพันเก้าร้อย นะครับ สองหมื่นหกพันเก้าร้อย นะฮะ ส่งได้ทั่วไทยนะครับร้านเราอยู่จังหวัดฉะเชิงเทราอยู่อ่ามีสามีสองสาขานะครับสาขาหนึ่งคลองอุดมนะครับอำเภอเมือง สาขาสองนะครับตำบลเทพราชอำเภอบ้านโพนะครับหรือเส้นอ่อนนุชลาดกระบังนะครับอยู่เส้นหลักเลยสี่เลนนะครับอ่าส่งได้ทั่วไทยนะครับค่าจัดส่งระยะตามระยะทางนะครับอ่าเริ่มต้นที่เก้าร้อยบาทถึง สองพัน บาททั่วไทยนะครับค่าจัดส่งนะฮะหรือท่านมารับเองที่หน้าร้านเราคิดแค่ สองหมื่นหกพัน บาทนะครับ สองหมื่นหกพัน บาทท่านใดสนใจก็มาดูกันนะครับสวยจริงเดิมจริงนะครับ ท่านใดสนใจก็มาดูกันนะครับเดี๋ยวผมรีวิวเสียงให้ฟังแล้วก็เดี๋ยวพอจบจากรีวิวจะพาเดินดูรอบเครื่องนะครับว่าเดิมขนาดไหนนะครับเดี๋ยวมารับฟังพร้อมกันครับ เรื่องเสียงเรื่องคุณภาพไม่ต้องห่วงนะครับผมรับประกันให้สามเดือนเต็มสำหรับเครื่องนี้ใครซื้อไปนะครับรับประกันสามเดือนเต็มใหม่มากครับสำหรับตัวนี้นะฮะก็ท่านใดสนใจก็เบอร์โทรร้านทรัพย์โสพลนะครับศูนย์ แปด เก้า สอง สี่ หก สอง สอง ห้า สามนะครับ ศูนย์ แปด เก้า สอง สี่ หก สอง สอง ห้า สามเดี๋ยวลงเบอร์โทรไว้หน้าคลิปอีกทีนะครับสวัสดีขอรับ